นางบอกว่านางร้อนค่ะ เอาทองดีไปก่อนบะล่ะตัวเบาๆอ่ะ
โอ้เหนือ มาช่วยจำไว้หน่อยค่ะ
โอ้สงสารทองดี ผู้ร่วมชะตากรรม <laughs> ดูดูแหนมมาอีกตัวแล้วแหนมไปเปล่า
เนี่ยไปไม่ได้หรอก
จะไปตายคนเดียวก็ไม่ได้ สงสารทองดีอ่ะ ดูสิ ทองดีลูก โถ ชีวิตริมน้ำของหมาน้อย ชื่อทองดี โอ้ ลูก น่ารัก ขอสัมภาษณ์ทองดีหน่อยค่ะ ทองดีเป็นไงบ้างลูก ทองดีขา โอเคไหมคะ กลัวไหมลูก ทองดีกลัวป่ะ?